สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับฟาร์มกีต้าร์ฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตแพะนะครับ ในการกินหญ้าของเขานะครับ ยามเย็นๆนะครับ ก็จะเพลินแบบนี้เลยนะครับ ฟาร์มของเราจะให้กินเป็นเวลานะครับ ช่วงเช้าเราจะไม่ได้ให้เขากินนะครับ เราจะให้เขากินช่วงบ่ายมื้อเดียวนะครับ แต่เราให้อิ่มไปเลยนะครับ เราจะปล่อยตอนบ่ายโมงนะครับ แล้วก็พาเข้าบ้านสี่โมงเย็นนะครับ แล้วก็เสริมกระถินบดที่บ้านนะครับ หรือผิวถั่วเหลืองนะครับ เราจะเป็นการเสริมตอนเย็นๆนะครับช่วงนี้ก็ห่างหายไปหลายวันนะครับ สองสาม วัน คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตให้ชมนะครับ อากาศเย็นๆอย่างนี้นะครับ เพลินเลยนะครับ นั่งจุดเดียวนะครับ เดี๋ยวเขาก็กินกลับไปกลับมานะครับเด็กน้อยๆก็กินหญ้าเก่งนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ กินหญ้าเก่งกันมากเลยนะครับ ชุดนี้ก็มีทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับ ตัวผู้แปด ตัวเมียหกนะครับพื้นที่นี้ก็เป็นพื้นที่ของเพื่อนบ้านนะครับ ปกติแล้วเขาก็จะทำนานะครับ แต่ว่าฝนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็เลยยังไม่ได้ไถยังไม่ได้ดะนะครับ เราก็เลยใช้พื้นนี้พื้นที่นี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ แต่ก็เมื่อสองเดือนที่แล้วก็แล้งนะครับ หญ้าก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ แพะเราก็ซุบๆลงนะครับ พอมาเดือนนี้ก็ฝนก็ยังพอมีมาให้ประละประลายนะครับ ช่วงเข้าพรรษานะครับ ก็ทำให้หญ้าเริ่มกระเตื้องขึ้นนะครับ แพะของเราก็จะเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เมื่อหน้าแล้งหญ้าก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ แล้วก็กระถินก็เป็นเพลี้ยนะครับ เราไม่อยากให้เขากินนะครับ เพราะทำให้เขาท้องเสียได้นะครับ แล้วก็จะเป็นพยาธินะครับ ชุดนี้ก็ทำพยาธิไปแล้วนะครับ ทั้งกอกทั้งฉีดนะครับ แล้วกอกของวันนี้แล้วก็ ผ่านไปอีกสัก สองสาม วันเราเราค่อยฉีดใหม่นะครับ เพื่อเป็นการฆ่าตัวอ่อนนะครับ ที่เรากอกไปเขาก็จะฆ่าแม่ๆนะครับฆ่าพยาธิในลำไส้นะครับ พอเราฉีดเข้าไปเขาก็ ลูกที่ออกจากไข่ก็ จะไม่เหลือนะครับ นี่ก็เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นนะครับ เด็กๆเราก็ใช้กอกเอานะครับ นี่นะครับ พื้นที่เขาก็ยาวไปยันนู่นนะครับ เราก็กักให้กินแค่ครึ่งเดียวก่อนนะครับ ไม่งั้นเขาก็จะย่ำหญ้าเละเทะนะครับ นี่คันล็อกก็จะเป็นพวกกระถินนะครับ ลมก็จะแรงหน่อยนะครับ เพราะว่าอากาศเย็นๆลมก็จะเริ่มมานะครับ คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดต แพะในการ ไล่ทุ่งนะครับ ในกินกะ กินหญ้ายามเย็นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะพามาอัปเดตใหม่นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ